พาคุณผู้ชมมาดูนวัตกรรมด้านการให้บริการไฟฟ้ากันค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะคว้าสามรางวัลนวัตกรรมบนเวทีนานาชาติ ณ นครเจนีวา สหพันธรัฐสวิส โดยมีผลงานนวัตกรรมเข้าประกวดนะคะในงานนี้เนี่ยมากกว่า ห้าร้อย ผลงานนะคะจาก สามสิบ ประเทศค่ะ คุณพงศกร ยุทธโกวิท รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำทีมนวัตกรรมรับ สาม รางวัล ก็คือ หนึ่ง เหรียญทอง หนึ่ง เหรียญเงิน และ หนึ่ง เหรียญรางวัลพิเศษค่ะ จากเวทีนานาชาติ The fifty International Exhibition of Inventions Geneva ซึ่งจัดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ ณ นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส รางวัลที่หนึ่งเป็นรางวัลระดับเหรียญทองจากผลงานเครื่องมือปลดเชื่อม พี จี Clamp โดยวิธีไม่ดัดกระแสไฟฟ้า โดยปกตินะคะ งานปลดเชื่อมสายไฟฟ้าแรงสูง จะต้องดำเนินการโดยชุดฮอตไลน์รถกระเช้า ซึ่งการไฟฟ้าจุดรวมงานบางพื้นที่ไม่มีชุดฮอตไลน์รถกระเช้าประจำการอยู่ หากมีเหตุการณ์ต้องปลดเชื่อมสายแรงสูง ในกรณีเร่งด่วน สาเหตุจากอุปกรณ์ในระบบจำหน่ายชำรุด หรือกรณีที่จำเป็นต้องจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเร่งด่วน ตามที่ผู้ใช้ร้องขอ ตามหลักปฏิบัติแล้วต้องใช้ชุดฮอตไลน์รถกระเช้าเข้ามาดำเนินงานให้ ทั้งนี้อาจจะเกิดความล่าช้า เนื่องจากต้องใช้เวลาในการเดินทาง หรือกรณีที่รถกระเช้าไม่สามารถเข้าปฏิบัติงานถึงจุดที่ปลดเชื่อมสายได้ เนื่องจากระบบจำหน่ายอยู่ห่างจากถนน นวัตกรรมดังกล่าวสามารถปฏิบัติงานได้โดยพนักงานฮอตไลน์ที่ใช้ hot stick โดยใช้นวัตกรรมต่อกับไม้ฉนวน ก็สามารถปลดเชื่อมสายไฟฟ้าแรงสูง ทำให้ไม่ต้องสัมผัสกับกระแสไฟฟ้าโดยตรง และไม่ต้องดัดกระแสไฟฟ้าในการทำงานค่ะ รองคะในครั้งนี้ไปประกวดมาเนี่ยเราได้รางวัลอะไรบ้างกี่รางวัลคะ
เป็นรางวัลประกวด Innovation นะครับที่เจนีวานั่นเป็นการประกวดครั้งที่ ห้าสิบ แล้วนะครับ เราได้หมด สาม รางวัลครับ
เป็นรางวัลประเภทไหนบ้างคะ
มีรางวัลเหรียญทองนะครับ with Jury Congratulation ก็คือได้คำนิยมจากกรรมการด้วยนะครับ แล้วก็รางวัลเหรียญเงินอีกหนึ่งรางวัล และก็รางวัลพิเศษจากมหาลัยในซาอุดิอาระเบียครับ
แต่ละรางวัลเนี่ยมันสำคัญกับการพัฒนา Innovation พัฒนานวัตกรรมของ พี อี เอ ยังไง แล้วประชาชนได้ใช้ประโยชน์ยังไงคะ
รางวัลนี้ก็มุ่งมั่นถึงการทำงานของพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่เราสนับสนุนให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมขึ้นนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของรางวัลที่หนึ่งที่ได้เหรียญทองเนี่ยเป็นตัวเครื่องมือปลดแล้วก็เชื่อมตัว พี จี Clamp นะครับ ทำงานโดยไม่ต้องดับไฟ เพิ่มประสิทธิภาพในการจ่ายไฟของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค อันนี้รางวัลเหรียญทองเลยนะครับ
เจ้าเครื่องมือนี้มันเรียกว่าอะไรคะ
เรียกสั้นๆว่าเครื่องมือปลดแล้วก็เชื่อม พี จี Clamp แบบไม่ดับไฟครับ
แปลว่าถ้าเกิดมีการซ่อมบำรุงรักษาอะไรเนี่ยไม่ต้องดับไฟฟ้าเพื่อทำงาน
ปกติครับในการทำงานเนี่ยเราจะใช้โปรดเป็นฮอตไลน์มีรถกระเช้า ซึ่งจะใช้เครื่องมือค่อนข้างเยอะรถกระเช้าก็คือต้องเอารถเครนรถกระเช้ามา แต่เครื่องมือนี้เราก็สามารถใช้คนปีนเสาขึ้นไปทำเนินงานได้ ก็คือเป็นแค่ tool หนึ่งที่ทำให้เราประหยัดในเรื่องของการใช้รถกระเช้าครับ
แล้วไม่ต้องดับไฟฟ้าด้วย
ใช่ครับ
ทำงานได้
ทำงานได้ครับ ก็ทำให้การจ่ายไฟมีประสิทธิภาพ
ก็สะดวก
แล้วก็ระยะเวลาการดับไฟมันลดลงครับ
สอง รางวัลระดับเหรียญเงินและรางวัลพิเศษจาก Prince Sattam Bin Abdulaziz University ซาอุดิอาระเบีย จากผลงานหูเบา อุปกรณ์ป้องกันกระแสไฟฟ้าเกินในระบบจำหน่ายจะทำหน้าที่ตัดวงจรออกเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้าเกินพิกัดโดยจะเกิดประกายไฟคล้ายๆกับเสียงระเบิดทำให้ประชาชนตกใจรวมถึงถูกร้องเรียนเรื่องมลพิษทางเสียงนวัตกรรมหูเบาสามารถนำมาใช้งานได้ซึ่งมีข้อดีลดผลกระทบจากมลภาวะทางเสียงสามารถสร้างความพึงพอใจแก่ผู้ใช้ไฟ ลดค่าใช้จ่ายในการย้ายจุดติดตั้งราคาต่ำคิดเป็นเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าใช้จ่ายถ้าเทียบกับระบบเดิมลดการชำรุดของอุปกรณ์ลดความเสี่ยงอันตรายและลดความเครียดในการปฏิบัติงานของผู้ทำงานสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กรในฐานะที่คำนึงถึงผลกระทบต่อประชาชนค่ะ
เรื่องการคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมครับ คือลดมลภาวะทางเสียงนะครับ เนื่องจากว่าอุปกรณ์ป้องกันเราทำงานค่อนข้างมีเสียงดัง แล้วก็มีผู้ใช้ไฟวิตกกังวล เนื่องจากว่าบางทีบางจุดที่เราวางอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยอยู่ในแหล่งชุมชน เราก็เลยคิดประดิษฐ์นวัตกรรมนี้ว่าหูเบา หมายความว่าเราใส่ตัว silencer เข้าไปในตัวฟิวส์ drop out fuse นะครับ เพื่อทำให้การทำงานของฟิวส์มีเสียงเบาลงประมาณเท่าหนึ่งเลยครับ
ตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่าหูเบาเนี่ยใช้งานจริงยังคะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นทดลองครับ เพราะว่าเรามองว่ามีประสิทธิภาพที่เราทดลองมาในขั้นหนึ่งแล้ว เรามองว่าเราจะสนับสนุนให้เกิดการผลิตขึ้นไปในอนาคต ตอนนี้อยู่ระหว่างการจดสิทธิบัตร แล้วก็อาจจะดำเนินงานในลักษณะของการขยายผลต่อไปในอนาคตครับ
ทั้งสองผลงานนี้เป็นการคิดโดยคน PEA หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นการคิดโดยคนของ PEA หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และเป็นความภาคภูมิใจของคน PEA ครับ ที่ได้ทำนวัตกรรมนี้นะครับ ทั้งช่วยในการทำงานลดปัญหาไฟฟ้าดับ แล้วก็เรื่องคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมเรื่องเสียงที่จะช่วยให้ผู้ใช้ไฟของเราได้มีการใช้ไฟที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นครับ
และนี่ก็เป็นนวัตกรรมของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะที่ไปคว้ารางวัลในเวทีนานาชาติณนครเจนีวาค่ะ ท่านผู้ชมคะหมดเวลาแล้วสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage ทาง YouTube ที่ขึ้นบนหน้าจอนะคะและฝากติดตาม Smart Energy ออนไลน์ได้นะคะรับชมย้อนหลังได้ด้วยนะคะดิฉันสร้อยฟ้า โอสุคนธ์ทิพย์สวัสดีค่ะ